เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว เสมอเหมือนแพ้ บอกลาแชมเปี้ยนส์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นปัญหาเดิมๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้กับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเกมล่าสุดที่สนามแรมพาร์คของกาลาตาสลาย จบลงด้วยผลเสมอสุดมันกับเจ้าถิ่น สามต่อสาม ทั้งที่ปีศาจแดงออกนำไปก่อนถึง สอง ลูก แต่ก็เป็นความผิดพลาดแบบเรื่องเดิมๆ ที่พวกเขาเสียให้กับคู่แข่งในฤดูกาลนี้ทำให้สถานการณ์กลุ่ม เอ ที่จะดูสดใสสำหรับเจ้าของแชมป์ยุโรป หก สมัย อย่างเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่เข้ารอบไปแบบแบเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นโอกาสของทั้งสองทีม ทั้งกาลาตาสลาย และ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนที่ต้องแย่งรองแชมป์กลุ่ม และโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกแต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกและโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกนั้นดูจะเลือนลางเอามากๆ แม้ผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกจะเอาชนะคู่แข่งถึง สาม เกมติด แต่รูปเกมก็ดูล่อแร่เสี่ยงพ่ายแพ้ไปทุกครั้งไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียไปแล้ว สิบสี่ ประตูจาก ห้า เกม ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ มีเพียงรอยัลอัลทเวิร์ดเท่านั้นที่เสียประตูมากกว่าพวกเขาคือ สิบห้า ประตู ไม่น่าเชื่อว่าทีมระดับแชมเปี้ยนจะมีสถิติเกมรับที่ย่ำแย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ ทั้ง สี่ เกมที่พบกับทีมที่ไม่ได้มีชื่อชั้นเหนือกว่ากับทั้งกาลาตาสลายและ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพวกเขามีโอกาสที่จะปิดเกมคู่แข่งได้ เนื่องจากนำคู่แข่งห่างออกไปก่อน และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ไม่ก็เสมอแบบหน้าเขกกะโหลกอยู่ทุกครั้งไป ปัญหาที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่สามารถเกี่ยวข้องกับฟอร์มการเล่นของผู้เล่นในสนามไปได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจดอนซานโชรอยร้าวระหว่างราฟาเอลวารานกับเอริกเทนฮากที่เจ้าตัวจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีปัญหาอะไรกัน แต่ภาษากายและท่าทางมันอดคิดไม่ได้ว่าพวกเขามีปัญหากันจริงๆ นักเตะตัวความหวังที่คาดว่าจะเข้ามาทดแทนรุ่นพี่ตัวหลักอย่างโซฟิยานอัมราบัตที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกหนล่าสุด แต่ดูเหมือนเจ้าตัวยังปรับตัวกับทีมและการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้ และส่อที่จะส่งกับต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาอย่างฟิออเรนติน่าก็อดคิดถึงมาเซลซาบิเซอร์ขึ้นมาจริงๆ ที่ฟอร์มในฤดูกาลนี้ก็ทำได้อย่างโดดเด่นและน่าประทับใจ สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกับกาลาตาสลาย แม้สองประตูที่เสียส่วนหนึ่งจะเป็นความผิดพลาดของอังเดโอนาน่าที่เจ้าตัวเซฟไม่ได้ถึงสองลูกที่เสียมาจากลูกนิ่งทั้งสิ้น แต่ต้องตำหนิผู้เล่นของปีศาจแดงทุกคนที่ดูเล่นจะไม่มีความเข้าใจกัน ไม่เป็นทีม ต่างคนต่างเล่น ไม่สงบนิ่ง พอจะรับมือความกดดันในการตามหลังคู่แข่งได้ ทำให้แฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงทำใจไว้ล่วงหน้าเลยว่า ทีมรักของพวกเขาไม่สามารถไปไกลได้ในเวทียุโรป เราคงต้องมีลุ้นในฤดูกาลนี้ก็คือเวที เอฟ เอ คัพ และทำอันดับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า กระแสต่อต้านเอริกเทนฮากจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้น ก็คงต้องติดตามกันต่อไปในฤดูกาลนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง เสมอเหมือนแพ้ บอกลาแชมเปี้ยนส์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ